สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มางานแรลลี่นะคะเราปลายทางจะไปที่ไหนคะพี่เอ็ม
ครับนครนายกครับวันนี้เดินทาง
นครนายก ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดงานที่เป็นของเราเองวันที่ 12 ที่จะถึงนี้
ใช่ครับสยามนิสสันเซลครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาดูงานค่ะ เดี๋ยวไปรอชมกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราจะพาไปที่ไหนกันบ้างค่ะ
ครับผม
พักที่นั่นเข้าห้องน้ำประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับผมซึ่งรอบลูกค้าหลังจากนั้นก็จะแบ่ง รอบการขับเป็นกลุ่มๆนะครับ หลักๆเลยเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่บนรถแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่บนรถเทอร่า VL นะคะขับ 4 ค่ะ ภายในเป็นสีเบจนะคะเผื่อท่านใดนะคะ ยังไม่เคยเห็นว่าเทอร่าสีเบจภายในเป็นยังไงนี่เลยค่ะ นี่เดี๋ยวไปดูนะคะว่า จุดหมายต่อไปที่มาจะพาไปคือที่ไหน เราชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ Bitter Sweet แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ขับรถเมื่อกี้เราขับเทอร่ามาเป็นยังไงบ้าง
ชิลมากเลยครับช่วงล่างดีมากครับ
ช่วงล่างแน่นเลยอ๋อพี่เอ็มเป็นไงบ้างคะ ได้สัมผัสเทอร่าแล้ว
ดีมากเลยครับผมถนน
ซื้อไหม
ซื้อ
ซื้อโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> พี่สมพรเป็นคนขับหรือเป็นคนนั่งที่ดีคะ โอเค โอ้โหเป็นไงบ้างคะรีวิวสุดยอด2 นิ้วโป้งเอาไปเลย2 นิ้วโป้งค่ะ คุณพีคะเป็นไงบ้างคะเราขับรถมาช่วงล่าง สุดยอด โอเคค่ะ และต่อไปเราจะไปที่ไหนกันคะ
เราจะไปที่นะครับลานทดลองขับสนามสปิริต 4x4 ครับแถวนครนายกครับผม
โอเควันนี้เรามาดูงานหน่อยให้พี่เอ็มเชิญชวนมาวันที่ 12 หน่อยค่ะ
ครับวันที่ 12 ครับอย่าลืมนะครับบริษัทสยามนิสสันเซลนะครับเรามีจัดทริปแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เจอกันเลยนะคะมีรถได้ทดลองขับเหมือนกันเส้นทางที่เรามาวันนี้เลย
เจอกันอีกครั้ง แน่นอน ใช่ครับ
โอเคค่ะ